เดินนี่เดิมนี่เอออย่าองล่ไว้ถอยไว้ให้ยืนตรงนี้ไว้้เปียเว้ยปวไ้เดียวหมดถได้เว้ยนบเฮ้ยเฮ้เต็มเลยวะยังเหลือเยอะอยู่เลย่เหลือเยอะจัดเหลือเยอะจัดี่อด ไ้นอเยนอะไรวะไอ้หนอมัดมัดไดอไอ้นอไม่มาพิลยาวลเราชกตุกตุกตุกพิ่ลอยลอยลายนมาเด็กตาเข้ามาเดตาเข้ามาเฮ้ยอยู่ด้วยพิลอยเรืหน่อยพิลอยเหน่อยไว้หรอุดลอยดลอยจุดลอยดลอยลอยดลอยเข้ามาดิ พีลอยเข้ามานลอยี่ลอยน่งลอยลอกันเถิดลอกันเถิด่ลอยนั่งลอยพี่ตดนะพีตดนะพี่ตดนะเฮ้ยเหเลพี่รเปิดเลยเฮ้ยใคอดดาลมที่ทำไมที่ปลมเนี่ยใครมึงก็ยืนเ มันยอมไม่ได้ลอยกระจาามิดนีน้ออุ้ยอุ้ยอุ้ยิจกได้ฉไวเดตาเอาวไลกระจายามิดนี่ต้องชักระจายามิเดนี่กระจายามิด้นี่าเดตยงเยอะจัดอะโอ้โหสายสแค่นั้นแหละชิวๆเดต้ายิงไม่ต่อไายน้กไอ้พายน้ไอ้พายไ้ฟิลาฟาฟิลฟานฟิลาเดต้าฟิลอเตี่อยเดต้าี่เดต้าเดต้าดตเร็วเร็ววเร็วเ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 ร็วเรวเร็วเ หัวเลยหัวเลยเป็น้ายทำอ่นีหมดเลยเราตังก่อนเราตั้งก่อนับตั้งก่อนตั้งก่อนเราเร็วๆๆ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 ๆ ยีเพื่อนดีดีสายสอเพื่อนตายสายสาเพื่อนอกูโดนเฮ้ยเฮ้ย

มาดิ๋ยวเฮียกูเลยมาเชียกู <Bruno. S 2> มาเชียกูมาเชียกูมาเชียมาเชียกูส่อหอกระบองยาวอ่ะง่ายนี่จะตายน้องเปียกเย็นส่อหอกระบองยาวไอ้น้องตายตาย ท่าไม่ไ <builds> ด <Donald> ้ผมคีย์แพ้นะเมื่อกี้ท่าไม่ได้ผมคีย์แพ้นะเมื่อกี้เอาย้อนดูได้คลิปไปประมาณ6-7เจ็ดตัวนะเมื่อกี้อันนี้ไม่ได้โมนะอันนี้ไม่ได้โมนะเนี่ยพูดจริงๆนะเนี่ย

หหัวนะน้องหกหัวนะหหัวนะหกหัวนะหกหัวนะเอามีสลาบได้ไงครับเอยเอาสลับมางไหนอะ่ะน้องใครเนี่ย อ๋ออะไรนะครับใครครับอันนี้ใครครับขมขามขมขาวขขามีมีฉลามได้ครับมีฉลาดได้ไหนายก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 ครับไม่มีครับที่นี่นายยกมีแต่จีเอ็มครับที่นี่ไม่มีนายกที่นี่มีแต่จีเอ็มใช่ครับที่นี่ไม่มีนายกครับมีแต่จีเอ็มครับีกจีเอ็มครับพี่จแจ็ครับพี่สิงพี่จักครับผมครัมครับโจีบอกรัาพี่ข้าไหนพี่พี่ข้าเท่าั้เรอพี่ยจ็คครัเอ้าเียบังนาบ้นายกครับ่้าบกลับไ่ได้รอแป๊บ พี <f dragging> ่แทงหน่อยนะเบ้พี่แทงกหน่อยเบ้เหรอเบ้จะจะมูเบ้แทงหน่อยเบ้แทงหน่อยเออนายกยครับแทงหน่อยเออแทงหน่อยเออสวยเว้ยสวยเว้ยใจครับน้องใจครับน้องทีละคนนะทีละคนนะอุ้ยแต่ว่าคุณคุณมีมีคนอยู่แล้วหรือเปล่าครับแฝงไอ้แฝงไอ้เยสหล่อมีมีคนอยู่แล้วหรือเปล่าคุณอะมีคนแบบของใจอยู่แล้วหรือเปล่ามีแล้วครับมีแล้วออพิชชาเขานะที่ได้รักคุณอะ